สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะเอาพิณไฟฟ้าไม้พยุงนะครับ ชิ้นเดียวนะครับ มานำเสนอทุกท่านนะครับ ที่กำลัง อยากได้พิณนะครับ ไม้พยุงนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ผมเฮ็ดแล้วประมาณ 5-6 เดือนแล้วนะครับ บ่ทันได้เอามาโปรโมทนะครับ เพราะว่า กะว่าสิเก็บไว้เล่นเองนะครับ แต่ที่นี้นะครับบ่ค่อยได้เล่นนะครับ ก็เลยจะเอามาปล่อยให้ไปดูแลต่อนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นไม้พยุงชิ้นเดียวนะครับ ไม้พยุงชิ้นเดียวนะครับ หัวนาคถอดได้นะครับทรงหยดน้ำนะครับ สวยงามนะครับ การเก็บรายละเอียดทุกสัดส่วนเลยนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ จบคลิปแล้วนะครับก็โทรเข้ามา สอบถามได้เลยนะครับ ท่านใดพร้อมก่อนนะครับ ก็เอาไปเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่านะครับ มีแค่ตัวเดียวนะครับ มีแค่ตัวเดียวนะครับถ้าพลาดก็ อาจจะรอไปอีกโดนนะครับ ก็จะได้ไม้พยุงมากนะครับ ช่วงนี้หายากนะครับ หายากไม้พยุงนะครับ ราคามันก็ค่อนข้างสูงนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ผมปล่อยในราคา 9,500 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ ส่งฟรีนะครับผม ส่งฟรีนะครับ คือเป็นการโอนเงินนะครับ โอนเงินมาแล้วก็ รอรับของเลยนะครับผม พิณของผมนะครับ ผมรับประกันตลอดการใช้งานนะครับ มีปัญหาหยังก็ ผมรับ ซ่อมฟรีเลยนะครับ สวยงามเลยนะครับผม การเก็บรายละเอียดไม่ต้องห่วงนะครับ กะ body กะ บ่น้อยบ่ใหญ่นะครับ พอดีนะครับ ประมาณ9 นิ้วนะครับ มาเบิ่งสเปคนะครับ ผมปาดเว้านะครับรองรับแขนไว้นะครับ เวลาเล่นจะบ่เกิดการเสียดสีนะครับ เล่นแบบรู้สึกว่านิ่มนวลนะครับ เวลาเล่นนะครับ การวาง volume นะครับวาง volume วาง selector นะครับ อยู่ในสัดส่วนที่บ่เกะกะนะครับ เวลาเล่นนะครับ เวลาเล่นเนี่ย เวลาไปเล่นแห่เล่นหยังนะครับ จะบ่มี มือไปสะกิด volume เฮ็ดให้มัน สะดุดได้นะครับ เวลาเล่นนะครับ คือ ผมออกแบบมาเพื่อให้ตอบสนองการเล่นเป็นอย่างดีนะครับ สำหรับการเจาะใส่ contact นะครับใส่ปิกอัพนะครับ คือเจาะเข้ารูปนะครับ เจาะเข้ารูปนะครับ คือบ่เจาะกว้างเกินไปนะครับ คืออยู่ในสัดส่วนของ เข้ารูปตาม contact นะครับ สำหรับ action นะครับ สายนี่ต่ำเล่นง่ายนะครับผม หัวนาคถอดได้นะครับ ที่สำคัญมีแค่ตัวเดียวนะครับ มีแค่ตัวเดียวนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ โทรเข้ามาจองได้เลยนะครับคือใครพร้อมก่อนก็ได้ไปนะครับ ที่นี่นะครับผมจะมาให้ฟังเสียงนะครับ ให้ฟังเสียงแบบบ่มีเอฟเฟกต์นะครับ แบบไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผม คือเป็นเสียงจากพิณล้วนๆเลยนะครับ ไม่มีแอคโคช่วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดตัวแอมป์ก่อนนะครับ ปล่อยสัญญาณมาเรียบร้อยนะครับ คือกับเงียบดีนะครับ ทีนี้มาฟังเสียงกันเลยครับ นะครับสำหรับเสียงบ่ต้องห่วงนะครับ เสียงพุ่งดีนะครับสำหรับ contact กับเป็นของวินกิสันแท้นะครับ วินกิสันแท้นะครับ จากเกาหลีนะครับ สำหรับท่านที่ได้ไปบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ไปเล่นเป็นวงนะครับเล่นแฮนะครับ หรือเก็บสะสมไว้นะครับ เก็บสะสมไว้ได้เลยนะครับ เป็นไม้ที่เริ่มหายากนะครับ ราคาก็แพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับไม้พะยูงนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ผมจะปล่อยในราคา 9,500 บาทนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็โทรเข้ามาจองก่อนได้เลยนะครับ หลังจากที่จบคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าพลาดแล้วก็คือจะ รอไปอีกนานนะครับ สวยงามครับผม การเก็บรายละเอียดไม่ต้องห่วงนะครับ คือการวางตำแหน่งอุปกรณ์นะครับ อยู่ในสัดส่วนพอดีนะครับ กับบ่หนักเกินไปนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณ3กิโลนะครับ หรืออาจจะบ่ถึง <laughs> ก็บ่แน่ใจนะครับ แต่ว่าผมว่าพอดีสะพายนะครับ สะพายไปเด่นครับพอดีนะครับ ผมว่าเบากว่ากีตาร์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ มีแค่ตัวเดียวนะครับ สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะบ่พลาดนะครับ บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ผมเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้เบิ่งไปนำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ